สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำนะครับ ลูกสูบแหวนนะครับ เสื้อสูบนะครับ ของแต่งนะครับจาก Lazada นะครับ มาใส่ดีมซูเปอร์คัพนะครับ เวฟร้อยสิบไอ หรือดีมซูเปอร์คัพ นะครับ ใช้ได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับผม ไปชมคลิปกันเลยครับ ก็หลังจากนะครับที่ได้ทำการสั่ง เสื้อสูบลูกสูบแหวนลูกห้าสามนะครับ เวฟร้อยสิบไอนะครับหรือใส่ดีมซูเปอร์คัพก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เปิดกล่องนะครับ เป็นของช่าง ช่างเสริญนะครับนี่ตาม ตามกล่องนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ข้างในก็มีสติกเกอร์นะครับ แถมมานะครับ แล้วก็ เกนนะครับเสื้อฝานะครับ กิบล็อก แล้วก็ลูกสูบนะครับ ก็มี แหวนหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ลูกสูบนะครับ ลูกสูบนะครับ ห้าสิบสามมิลนะครับ ก็กึ่งหัวลงบาวมาเรียบร้อย ลูกหัวนูนนะครับ ก็ พร้อมประกอบนะครับ ก็มีสลักนะครับ ส่วนเสื้อสูบก็ งาน เรียบร้อยดีนะครับ งานเรียบร้อยดี ก็เดี๋ยวไปไปดูประกอบนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง ก็ ส่วนคลิปประกอบนะครับ ชุดบนนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะหาลิงก์นะครับ มาแปะให้ดูนะครับ การประกอบชุดบนก็ เหมือนการประกอบ อ่าพวกทั่วๆไปนะครับรถแต่งกับ รถเดิมนะครับ ประกอบเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การ เปลี่ยนเสื้อนะครับลูกสูบแหวน ของช่างเสริญนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนที่ดังก็แก๊กก็แก๊กก็จะเป็นพวกเสียงแคมนะครับ แต่โดยรวมนะครับเสื้อสูบลูกสูบห้าสามนะครับใช้ได้นะครับผม ก็ประกอบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ นะครับ หรือใครสนใจนะครับผมก็จะหา ลิงก์สินค้านะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็ไปลอง ศึกษาหาความรู้หรือว่าเข้าไปดูได้นะครับผมผมก็จะนำลิงก์มาไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยุทธ Thailand นะครับก็ ลาไปก่อนนะครับผม ถ้ามีอะไร ที่ ควรจะซื้อมาแต่งนะครับก็ ง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็จะทำมาลงให้อีกนะครับผม ก็สวัสดีครับ